สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินตำทะเลเดือดกับยายติ๋ว ผักเข้ากับมี่นี่เด้อค่ะเด้อ ดอกกระเจียวทอดมีข่าอ่อนมีกระถินจ้ะ
กระเจียวลวก
ดอกกระเจียวลวกดอกกระเจียวทอดว่าจะยายติ๋วก็ได้ ก็มีจ้ะ
ไก่ทอด
โครงไก่แคบหมูจ้า ทอดมา มาด้วยกันมาด้วยกัน หันเอียงเอาโค้งทอดเข้ามาในก็ได้ มันค่อยบ่ตก แล้วก็ ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนะคะ ขนมจีนหนึ่งเข่งจ้ะนี่ยายออกมาใส่จานละ พอยายจะกินขนมจีนจ้ะ มาเด้อมาเด้อตำส้มตำทะเลเดือดจ้ะเทิงกุ้งวิธีตำยายก็ให้มึงละจ้ะ ลูกสาวว่าแม่ไม่เฮ็ดวิธีตำจักเทื่อดูว่าซั่นลูกสาวว่า จักหน่อยเพิ่นสิว่าโอ๊ยไปซื้อเอามาก็ว่าเฮ็ดเอาว่าซั่นว่าบ้านนี้บ่ค่อยมักซื้อเด้อจ้ะแต่ชอบขายจ้ะ อาหารนี่ก็เฮ็ดขายจ้า พุ่นน่ะมึงดูบักนาวเป็นหน่วยพุ่นน่ะพี่น้องจ้า ยายขอบีบใส่ก่อนเด้อยายมักส้มๆจ้า ใส่เอาถุงมาให้หน่อย
ใส่ตรงนี้นะ
แซ่บจนเลียมือจ้ะ
อืม ใส่ตรงนี้นะ
แต่ว่าบ่ค่อยกินดิบเด้อหอยแมงภู่นี่ก็ต้มจ้ะ ต้มให้สุกต้มในน้ำที่ว่าลวกหอยแมงภู่ลวกกุ้งเด้อค่ะเด้อยายติ๋วจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือ น้ำเดือดๆแล้วก็จะบ่แม่นลวกเด้อจะต้มเลย จะต้มเลย เห็นไหมคะ พริก20 เม็ด ยายติ๋วก็จะกินปูดองยายติ๋วก็ดองเอาเด้อค่ะดองใส่กระปุกไว้คือเห็นนั่นล่ะ ลูกสาวจะซื้อมาปูน้อยนั่นกิโลละ50 บาทเด้อค่ะ นั่นละโลหนึ่ง50 บาท ได้ซ้ำนั่นล่ะจ้ะ ยายติ๋วก็มาน้ำปลา แล้วก็ปรุงรส มาค่ะมา แซ่บๆน้ำกันเด้อ
อืม
โอ้ยายเอาว่างนี่ค่อยสิเห็นเนาะ อ่ะ เห็นจานของยายกิน <laughs> มาเด้อสุขุสุขคน แม่หวานพ่อขุน น้องหญิงเล็กมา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  ฉลองได้พินจ้ะ ตำทะเลเดือด
ชอบตำสัก20
มาต้มกินข้าวต้ม
เอาคนเลยครับผมก็เพิ่งไปซื้อทอดมันซื้อน้องกี้นี่
มันบ้า ทอดหนังไก่จ้ะพี่น้อง อะไรแม่พูด กุ้ง บ่ได้ลวกละต้มให้สุกเลย ขาดปลาหมึกกับหอยแครง
แม่ไปกินปลาหมึกเนาะ
ยุ่ง ครับพี่น้องจ้า กินข้าวห้องก่อน ก็ว่าแสบท้อง
แหนมแซ่บๆแหนม สุ่มไปเลยก็อยู่
ดอกกระเจียวอ่อน มาเด้อค่ะเด้อ มาสลอง ยายติ๋วได้พินน้ำกัน ดีใจหลาย
มันแข็งหัวลงลวกเลยบ่ได้ผ่าหลัง
บ่ได้เด้อ เจ้าหน่อยสิมีคนทวง
ผักคาอ่อนแซ่บๆ
ข่าอ่อนนี่กินดิบเด้อ ทั้งเผ็ดเด้อกินข่า กินข่าใส่
ดอกกระเจียวก็บ่แม่นออกรสเผ็ดนำกันบ่
ปูน้อยจ้ะปูน้อย เนื้อแน่นคือเก่า น้ำมันเต็มจ้ะ ดอง 3-4 เดือนละ ยำกินได้เบิดโตจ้ะ โอ้ พริกจินดา20 เม็ด
ยังบ่เผ็ดเลยว่า แม่เผ็ดอยู่บ่
อ๋อ เลยไปก็นี่บ่ได้ละ มันแสบท้องจะกินไอ้ซู
มันเผ็ดสู้พริกจินดาแห้งบ่ได้ พริกจินดาแห้งที่เฮาเอามาเฮ็ดน่ะ เผ็ดกว่า
แสบมะนาว
กรอบดี
อันเหลือก็ใส่ถุงไว้หัดไว้ ก่อคือกอ แคบหนังไก่จ้ะ หอยแมงภู่ซื้อมาเฮ็ดไว้แต่ลูกๆเขาอยากไอ้นั่น อยากไอ้ นี่ก็หอยทอด เรากินหอยทอดง่ายๆยายติ๋วจะบอกนะ แต่ว่าต้องมีแป้งข้าวเจ้าไว้บ้าน แป้งข้าวเจ้า เฉพาะกินคนเดียวเด้ แป้งข้าวเจ้า2 ช้อนโต๊ะพูน แป้งโกกิ1 โต๊ะพูน พริกไทย เกลือนิดหน่อย ไข่2 ลูก ตีแล้วจ้ะ น้ำจิ้มบ่ต้องไปเฮ็ดให้มันยากเลยจ้ะเด้อ แม่ประนอม น้ำจิ้มไก่แม่ประนอม แซ่บ น้องเทือกับน้ำจิ้มหมูกระทะเจ้าของ ทอด ใส่กับหอยแมงภู่นี่ แซ่บ เขาจะข้ามก่อน โอ้แหนมเซเว่นแซ่บอีหลีได้อจ้ะเด้อ นี่ จักสิกินอีหยังแน่จ้ะ12 นาทีแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวขอจบคลิปนะก่อนเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะ love love ทุกคนจ้า